พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ครับครับขอบคุณครับไม่เป็นไรครับ เฮ้ย
เป็นไงบ้างพี่สมัครงานวันนี้
เออที่ไหนเขาก็ไม่รับคนเพิ่ม ยิ่งพี่ก็อายุมากแล้ว
มันไม่เสมอไปหรอกพี่ พี่ลองหางานที่เขารับคนมีประสบการณ์ดู เอ๊ะ พี่น่าคุ้นๆนี่เหมือนคนเคยถูกลอตเตอรี่มาก่อนใช่ไหม
ใช่มันหลายปีแล้วตอนนั้นพี่ก็เคยถูกรางวัลแต่พี่ก็เอาเงินไปใช้จนหมด
อย่างนี้สิพี่ อย่าหาว่าผมสอนพี่เลยนะ การเก็บเงินอ่ะ มันก็เหมือนกับว่าเรามีเงินเก็บไว้ในถุงเฉยๆ แต่ถ้าเมื่อไหร่เราเอาเงินไปลงทุน เช่นซื้อพันธบัตร ซื้อกองทุนรวม เปรียบเหมือนว่าเงินคือเมล็ดพันธุ์เอามาปลูกในกระถาง เมื่อเราเอาเงินมาปลูกแล้ว มันก็งอกเงยขึ้น เป็นดอกเป็นผลให้เราอยู่เรื่อยๆ แบบนี้
เข้าใจแล้วที่ผ่านมาพี่ไม่เคยเอาเงินไปลงทุนมีแต่เอาเงินไปซื้อในสิ่งของที่ตัวเองอยากได้
เฮ้ย ตอนนี้ผมก็ตกงานเหมือนพี่นั่นแหละ แต่เพราะเงินออมและเงินปันผล ทำให้ผมมีเงินสำรองใช้ตอนว่างงาน
แต่พี่ไม่มั่นใจนะว่าพี่จะทำได้หรือเปล่า
ทำได้สิพี่ ออมลงทุนกับใครก็ทำได้ น้องจิวข้างบ้านผมยังทำได้เลย
ก่อนอื่นพี่ต้องได้งานทำซะก่อนนะ
นี่ครับพี่นามบัตรลองไปสมัครงานที่นี่ดู
ขอบใจมากนะ เฮ้ น้องชื่ออะไรพี่ยังไม่รู้จักชื่อน้องเลย
ผมชื่อพจน์ครับ
เอ๊ะแปลกนะชื่อเหมือนลูกเราที่เพิ่งเกิดเมื่อวานเลย
พี่ผมมีของที่ระลึก
พศสองพันห้าร้อยเก้าสิบห้า
ไงพี่เจอพ่อเปล่า
เจอ บอกไปเรียบร้อยแล้ว ถ้าเราไม่บอกพ่อเราก็เกิดมาจน ผมชื่อพจน์ครับ
แปลกนะชื่อเหมือนลูกเราที่เพิ่งเกิดเมื่อวานเลย
งั้นไปจักรวาลอื่นต่อไป